โอ้ยชอบจังหวะนี้ โอ้ยจะละลายอ่ะเสียงอ่ะ จังหวะนี้แบบสุดยอด สวัสดีครับพบกับอาร์มนะครับในช่องมีเรื่องแชร์ครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงของมีเรื่องแชร์ขอรีแอค เอาละครับสำหรับตอนนี้นะครับ The Mask Singer ลูกไทยนะครับก็เดินมาสู่รอบสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ผมเลยมาขอจัดหนึ่งหน้ากากนะครับในซีซั่น The Mask ลูกไทยที่มีคนพูดถึงมากๆอีกหนึ่งหน้ากากเหมือนกันนะครับแต่ว่าเสียดายมากๆเลยตกรอบเร็วไปหน่อยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมก็จะมา React นะครับให้ทุกคนได้ดูนะครับว่ายังมีอีกหนึ่งหน้ากากนะครับในรายการนะครับที่เสียงดีมากนะครับอยากให้ทุกคนฟังมากๆเลยนะครับนั่นก็คือหน้ากากกาสรนะครับหรือว่าน้องควายสีชมพูของเรานั่นเองนะครับวันนี้ผมจัดมาให้ด้วยกันสองเพลงนะครับซึ่งมีเดี๋ยวคนบอกนะครับว่าทั้งสองเพลงนี้มันเพราะมากๆเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเพราะอย่างที่เขาล่ำลือกันไว้หรือเปล่าครับงั้นไม่ให้เสียเวลานะครับงั้นเราไปดูกันเลยครับ สำหรับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับกับเพลงแรกเพลงรักไม่ต้องการเวลาครับผม ไปเลย โอ้ยเสียงซอดีมากอ่ะ อืม
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูก้พัน
โอ เสียงใสมาก
คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา
อืมเป็นเสียงที่คุ้นเคยมากๆเลยครับ
ยิ่งนานนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา
โหใสจริง
เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครใคร
แต่เสียงแบบมีความเด็กมากเลยอะฮะ
ที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น
พูดถึงชุดน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยชุดควายสีชมพู
โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ
อืม ใช่ขนลุกเหมือนกันเลย
ฉันหัวใจ
อืม
เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ
โอ้ โอ้โห จังหวะนี้แบบสุดยอด โอ้มีเสียงไวโอลินด้วยอะฮะ อืม
แค่เพียงจ้องตาใจฉันเมื่อแค่เพียงได้เจอใจฉันอ่อนก็ชอบแบบนี้จะเอาคนนี้อยากได้ยินเสียงเขาก่อนนอนเมื่อโลกหยุดหมุนลบการเวลาหยุดการเคลื่อนไหวของดวงจันทราเมื่อเธอนั้นมองมาก็รู้ว่าฉัน
โอ้ยเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเนื้อเพลงด้วยอะครับ อื้อหือ เสียงดนตรีคือมันเข้ากับเพลงมากๆเลยฮะ
ไม่อาจหยุดรัก เธอ
เข่าของแดนเซอร์นี่เหมือนแบบมาเลฟิเซนต์เลยเนาะ ดูดิ
ลมหายใจ
อื้อหือ
ฉันหัวใจ
โอ้โห
เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ
โอ้โหเสียงสูงดี
กเธอ
โอ้ยดีมาก โอ้โหแบบ เป็นคนที่ร้องเพลงแล้วสวยมากเลยอะฮะ อือหือ ไป ไปอีก อืม โอ้โห สุดยอด
ลมหายใจ
โอ้ย
ฉันหัวใจ
โอ้ยจะละลายอ่ะเสียงอ่ะ
เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ
โอ้ยชอบจังหวะนี้
เหมือนหัวใจ ลอยหลุดไปในห่วงเวลานี้ เมื่อพบเธอ
คือร้องแบบธรรมชาติมากๆเลยอะครับคือแบบ
ความรักที่เคยเข้าใจก็เปลี่ยนไป
สุดอะ
ไม่ต้องใช้วันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ ในวันนี้
โอ้ โอ้ย ตายไปเลย
แค่พบเจอ กับเธอ ก็รัก เธอ
โอ้โห แบบใช้ช่องเสียงแบบหลายช่องเสียงมากเลยอะครับขึ้นลงขึ้นลงแบบไม่หยุดเลยอะ
เธอ
โอ้ยก็ ดีมาก อันนี้ถือว่าโอ้โห ชอบในความเสียงใสของหน้ากากกาสรมากเลยอะครับคือ คือเสียงเขาเหมือนกับ เสียงแก้วอ่ะมันแบบใสกิ้งขนาดนั้นเลยอะครับแล้วแบบอารมณ์ที่เขาส่งมานี่คือโอ้โห ดีจริงๆงั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับงั้นเราไปต่อกันที่เพลงที่สองกันเลยดีกว่านะครับกับเพลงผู้หญิงลืมยากครับ ไปกันเลย ว้าว
เออ
มันต้องเป็นเวอร์ชั่นที่แบบ ผมคาดไม่ถึงแน่ๆเลยอ่ะ อืม
เออ
โอ้โห เนี่ยผมชอบเสียงอันนี้ของเนยมากเลยอะครับ ดนตรีทำออกมาเป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนิดนึงเนาะ
เธอเป็นผู้ชาย เธอก็คงจะไม่ลำบาก
โอ้ยเสียงเศร้ามากเลยฮะ
คงไม่ยากเย็นกับการลบลืมเรื่องของเรานั้น เพียงแค่ข้ามคืนอาจลืมร้อยพันวันที่ผ่าน แค่เธอนั้น
อื้อหือ
ได้พบใครอีกคน
อื้อหือ
กับตัวฉันเอง
มีเสียงขิมด้วยผมชอบมาก
ตรงข้ามกันกับเธอทุกอย่าง เพียงแค่วูบเดียวที่ฉันคิดถึงเรื่องวันนั้น
เนี่ยดูดิ
ก็มีน้ำตา ยังเสียใจอย่างนี้มานาน อาจมีใครที่ดีผ่านเข้ามา
โอ้โห
ก็ยังไม่ลืมบางคน
เสียงใสจริงๆแบบ ทุกคนเห็นตรงกันหมดเลยอะฮะ
ที่คุณตา เธอคงไม่รู้ว่าผู้หญิงที่จริงแล้วลืมยาก ถ้าลองรักใครมากก็มักจะฝัง
ดูดีแทบจะไม่ได้แบบขยับตัวเลยแบบโยกโยกเบาๆอ่ะ
ใจ อยากทำให้ได้เหมือนอย่างเธอ
อื้อหือ
ไม่รู้วันไหน ต้องรอถึงเมื่อไหร หรือต้องรอถึงวันตาย จะลืมเธอ
อื้อหือ ชอบอ่ะ
อาจเป็นเพราะเธอมีหัวใจเพื่อวันข้างหน้า แต่ตัวฉันเองวางหัวใจไว้กับความหลัง
อืมบัวชมพูเหรอ
ภาพที่เห็นกัน ดูเหมือนฉันดีขึ้นทุกอย่าง แต่ความจริง ไม่ใช่เลย รอยยิ้มยังเคยที่มีมันหายไป
อืม
เธอคงไม่รู้ว่าผู้หญิงที่จริงแล้วลืมยาก
โอ้โห
ถ้าลองรักใครมากก็มักจะฝังใจ อยากทำให้ได้เหมือนอย่างเธอ ไม่รู้วันไหน ต้องรอถึงเมื่อไหร หรือต้องรอถึงวันตาย จะลืมเธอ
โอ้ เสียงสูงก็ใสกิ้งมากๆเลยฮะ อืมเอื้อนละเอื้อนละ เออ โอ้ โหชอบดนตรีอันนี้ โอ้โห สุด
เธอคงไม่รู้ว่าผู้หญิง ที่จริงแล้วลืมยาก
โอ้โห
ถ้าลองรักใครมาก็มักจะฝังใจ
เสียงมันแบบร้องไห้อยู่ในหน้ากากอะ
อยากทำให้ได้เหมือนอย่างเธอ ไม่รู้วันไหน ต้องรอถึงเมื่อไหร
โอ้โหสูงไปอีก โอ้โห โอ้โห
ถ้าลองรักใครมา ก็มักจะฝังใจ
โอ้โห
อยากทำให้ได้เหมือนอย่างเธอ ไม่รู้
อุ้ยชอบ
ต้องรอถึงเมื่อไหร หรือต้องรอถึง วันตาย ถึง
โอ้โห
จะลืมเธอ
เสียงแบบ เนี่ยร้องไห้อยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ชอบ
สื่อสารดีมากเลยอ่ะ
สุดยอด อึ้งอีกแล้วนะครับ สุดจริงๆ พลังเสียงสูงเมื่อกี้แบบตกใจมาก ไม่คิดว่าแบบจะสูงขึ้นไปแบบสูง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 ขึ้นไปขนาดนั้นนะครับ ว้าว โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปคอมเมนต์กันเลยดีกว่านะครับ หลังจากที่ดูหน้ากากกาสรจบนะครับ บอกเลยว่ามันดีมาก หูจังหวะร้องเสียงสูงนี่คือแบบ เนี่ยไม่รู้จะเอาใครมาสู้หน้ากากกาสรได้อะครับ คือสูงมากแบบสูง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 ขึ้นไปจนผมอึ้งอะครับ ไม่คิดว่าเขาจะปี๊ดได้ขนาดนั้นนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของหน้ากากกาสรมากๆเลยนะครับ มันก็คือเสียงที่มันใสกิ้งมากๆเลยอะผมยังไม่เคยแบบเจอใครที่แบบร้องได้ใสขนาดนี้มาก่อนเลยแบบเสียงใสบวกกับ inner อีกอะคิดดูดิ มันดีมากแล้วแบบโอ้โห การที่แบบเขายืนอยู่นิ่งๆอะครับ แล้วแบบแค่ปล่อยเสียงใสๆออกมาให้เราฟังอะแค่นี้มันก็แบบคุ้มค่าที่แบบจะฟังแล้วอะเพลงอะไรก็ร้องมาเลยแบบร้องดีขนาดนี้สำหรับผมเองนะครับก็รู้สึกเสียดายมากเลยที่หน้ากากกาสรตกรอบเร็วอะโอ้ไม่งั้นอาจจะได้ฟังเพลงอื่นๆ แล้วแบบเทคนิคของเขาอีกแบบที่มันแบบยังรอการปล่อยออกมาอีกอะครับโอ้ยและสำหรับสองเพลงที่หน้ากากกาสรหยิบมานะครับผมบอกได้เลยว่ามันเข้ากับเสียงร้องเขามากๆเลยครับทั้งบุคลิกท่าทางหรือจะเป็นทำนองที่แบบทำมาเพื่อหน้ากากกาสรนะมันลงตัวไปหมดทุกอย่างเลยครับแล้วแบบยิ่งมีดนตรีไทยเข้ามาแทรกอะโดยเฉพาะแบบขิมอะผมชอบมากคือจังหวะที่แบบขิมเล่นคู่กับซออะโอ้โหมันยิ่งทำให้เพลงมันละมุนทำให้เพลงมันแบบมีมิติมากขึ้นเอาความเป็นไทยใส่เข้าไปอะโอ้โหชอบมากๆอ๋ออีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับนั่นก็คือชุดของหน้ากากกาสรหรือว่าควายน้อยสีชมพูนะครับเป็นชุดที่น่ารักมากนะครับไม่คิดว่าจะมีควายสีชมพูอ่ะน่ารักได้ขนาดนี้ครับเป็นชุดที่สวยมากเลยโอ้โห The Mask Singer นี่แบบทำชุดออกมาได้สุดยอดจริงๆเลยครับและสำหรับคลิปนี้นะครับการ React หน้ากากกาสรก็ต้องขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้ครั้งหน้าจะมา React อะไรอีกอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมีเรื่องแชร์ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับไว้ครั้งหน้าเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ